จังหวัดศรีสะเกษประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หม่อมหลวงสลาลีกิติยากร เป็นประธานพิธีนำผ้ากฐินพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถไปทอดถวายพระพระกฐินพระราชทานแด่พระสงฆ์จำพรรษาณวัดปราสาทเยอเหนือตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระสราวุธธรรมกาโมผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดปราสาทเยอเหนือเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และคณะสงฆ์ร่วมพิธีรับผ้ากฐินพระราชทานในครั้งนี้ ในการนี้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้นางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพันตำรวจเอกดนัยรัตนประเสริฐรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนายฉลาดชิดชมนายอำเภอไพรบึงนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่พ่อค้าประชาชนร่วมทำบุญถวายผ้าพระกฐินในครั้งนี้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษถ่ายภาพสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน